ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆก็ห่างหายกันไป นานหลายวันเลยนะครับผมอาจจะหลายเดือนด้วยซ้ำไปนะครับผมที่ไม่ได้มา เอ่อโพสต์ของรีวิวอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ และแล้ววันนี้ก็นี่ได้ตัว Peavey นะครับผม เอ็ม สองหกศูนย์ Mark V Series นะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับผมว่า หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับผมโอ้ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ Peavey นะครับ ด้านหน้าก็มันจะเป็น power ครับผมเป็น power สอง channel นะครับผม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลาสไหน class A class B หรือ class เอ บี นะครับ เพราะว่า เอาตรงๆตัวนี้ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับของอเมริกา ก็ข้างหน้าก็จะมีปุ่ม power นะครับผมแล้วก็มี volume channel A channel B นะครับผมแล้วก็มี อะไรไม่รู้ตอนนี้เขาเรียกว่าระบบระบายความร้อนนะครับผมที่เป็นเอกสิทธิ์ของเขานะครับผมเป็นการถ่ายเทความร้อนนะครับเพื่อนๆที่มีชื่อระบบว่า ดี ดี ที Compression นะครับผมโอเค แล้วก็ตรงนี้ ตรง อ๋อจะเขียนว่า Product of Peavey Electronic ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับผม Made in ยู เอส เอ นะครับผม Stereo Power Amplifier นะครับผม เพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังก่อนนะครับ นี่นะครับผมข้างหลังก็ จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าอาทาง เจ้าของเก่าหรือว่า คนที่ เป็นเจ้าของก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการ เปลี่ยนขั้วเสียบสาย input มาแล้วนะครับผมเพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการใช้นะครับผม แล้วก็ขั้วลำโพงที่เขาก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ๋อไฟตัวนี้เดิมๆเนี่ยมันจะมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่รู้สึกตัวนี้เจ้าของเดิมเขาจะ ไปทำเป็นไฟสองร้อยยี่สิบมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น heat sink เลยนะครับเพื่อนๆนี่ heat sink ระบายความร้อนนะครับผม โอเคด้านหลังก็ไม่มีอะไรเยอะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมภายในอูสุดยอด อลังการงานสร้างมากนะครับผม เมื่อกี้กล้องเกือบตกไปนะครับผม ก็หม้อเขาก็จะอยู่ติดกับฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ ชุดนี้จะเป็นพวก อ่าขยายนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นคาปานะครับผมตัวเก็บประจุไฟนะครับผม สี่ร้อยหกสิบ เอฟ นะครับเพื่อนๆหรือว่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่น สี่หมื่นหกพันไมโครฟารัดนะครับผมอูอลังการใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็นระบบระบายความร้อนของเขานะครับไม่รู้ว่า เขาใช้การแลกเปลี่ยนถ่ายความร้อนยังไงนะผมตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เอาเวลาทำงานเนี่ยความร้อนมันจะไม่สูงนะเพื่อนๆนะพอความร้อนมันไม่สูง การสูญเสียพลังงานหรือเสียงเพี้ยนมันก็จะน้อยนะเพื่อนๆนะเทคโนโลยีเขาดีมากเลยนะเพื่อนนะ แล้วก็ตัวนี้ใช้เอ่อ จานบิน เบอร์ เจ็ดศูนย์แปดสี่หนึ่งนะครับผมผมไม่แน่ใจว่า เป็นทรานซิสเตอร์หรือว่าเป็น MOSFET นะครับตัวนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดไปถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนบอร์ดไดของเขาก็นี่อลังการไหมเพื่อน ดูนะครับผมนี่บอร์ดไดของเขา โอ้โหงานอย่างสุดยอดเลยครับผมตัวนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะ แต่ว่าชุดบอร์ดไดเนี่ยสนิมยังไม่มีเลยนะเพื่อนๆรู้สึกว่าอะไรของเขากริด ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ นี่ให้ชมนะครับเพื่อนๆทรานซิสเตอร์ก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ข้างละสี่นะเพื่อนนะ ข้างละสี่รวมกันสองข้างก็เป็นแปดตัวนะครับผม รู้สึกว่าจะใช้เบอร์เดียวโอ้ไม่ใช่เบอร์เดียวนะครับผม เจ็ดศูนย์สี่แปดเก้าสี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับผมหนึ่งตัว อ๋อเป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดเพื่อนๆนะครับผม นี่ดูพวก C นะครับผม C อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยก็คือระบบ grid audio ทั้งนั้นนะ อืมเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างล่ะครับผมทีนี้ดูความสุดยอดของเขานะครับ ไม่ธรรมดากันเลยนะครับผมเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงส่วนใครสนใจนี่เดี๋ยวท้ายคลิป ผมอาจจะ ปล่อยให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกันนะเพื่อนๆนะ โอเคครับผมเราไปฟังเสียงกันดีกว่า ปิดฝาก่อนนะเพื่อนนะ อืมปิดฝาไปเลย แต่ที่รู้ๆตัวเนี้ยเวลาเครื่องทำงานนะ ภายในมันจะไม่ร้อนนะเพื่อนนะ โอ้นี่ครับผมให้ชมภาพรวมกันก่อนนะครับเพื่อนๆอืม เออ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวผมลองเสียงนะครับใช้บลูทูธตัวนี้นะครับผม แล้วก็ไม่ผ่าน preamp ใดๆนะครับผมจะเป็นเสียงสดๆของเขาเลยนะครับผม โอเคไปรับฟังกันครับผม เอาแล้วครับผมเพื่อนๆมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับผมป้าบเข้าไปนะครับผมนี่ไฟสถานะติดแล้วนะครับผม จะขับโดยลำโพงโซนี่ คู่นี้นะเพื่อนๆนะ อืม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวขอเลือกเพลงสักแป๊บ โอเคครับไปลองฟังกันนะครับผมวอลลุ่มดีๆทั้งสองตัวนะเพื่อนนะ นี่นะครับผมไม่ผ่าน pre หรือ อี คิว ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมออกจากบลูทูธเข้าโทรศัพท์ก็ เข้าตัวเครื่องเลยนะครับผม นี่ด้านขวา นี่ด้านซ้ายนะเพื่อนๆนะ ไปกันต่อครับ นี่
ชื่อเธอสักครั้ง หัวใจฉันก็มีความสุขแล้ว ทุกเช้าฉันคิดถึงเธอ
ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ ขากล้องแข้งซะเหลือเกิน
กรุงเทพเมืองฟ้า ที่ฉันมาอยู่ มันดูโกรู ผู้คนแน่นหนา บางกอกเมืองฝัน สีสันงามตา ตึกสูงเสียดฟ้า
เอาไปกันต่อครับเพื่อนๆ
ครั้งก่อนเคยมีความรักให้ชื่นชม กลับมาจอมจม กับคำว่าหลอกลวง เธอลืมสัญญาใช่ไหมแม่พุ่มพวง ไม่รักไม่ห่วง แต่ขออย่ามาหลอกกัน
มารู้สึกเมื่อตอนที่มันสาย หมดความหมายฝากไว้เป็นรอยแผล เมื่อเธอคนนั้นหัวใจมาเปลี่ยนแปลงเจ็บในดวงแดง เศร้าในดวงใจ
อยากจะมีความรักดังใครๆ ที่ค อยห่วงใย ซึ่ง
ไฟตัวนี้ทำงานนะครับ แต่ว่า มันต้องเปิดดังๆมันถึงจะทำงาน เพราะนี่เสียงมันเบามากเลยตอนนี้
เสียงครุยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นคลื่นระทมค่ำคืน
โอเคนะครับผมเพื่อนๆก็เท่านี้ก็พอเป็นวิธีแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเสียงเขา <coughs> ครับ แป๊บนึงนะครับลงนะ โอเคครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจนะครับผมผมปล่อยอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ในช่องด้านล่างนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะครับผมก็ เดี๋ยวโหลแป๊บนึงครับ แล้วก็ต้องการจะเป็นเจ้าของก็ทักกันมาได้นะครับผม เราบริการส่งฟรีถึงบ้านนะครับผมอยากให้เก็บเพื่อนๆเก็บไว้นะผมของดีๆแบบนี้หายากนะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็มาคอยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ